แม่
ฮะ
โอ้
ใช่เมกาครับเมกา
ว่าสิเอาค่าป้ายางเนี่ยเขาก็ให้มาย้ายทางเนี่ยบ่รู้ว่า
ไปยังนะมึงยังหัว
เกมแรกพอดี
มือนี้ผลประกอบการเป็นยังไงมือนี้
โอ้ว่าสิมาเอาจักเขียวว่าได้ค่าป้ายางเนี่ยกันบ่ให้ซ้ำไฟท่วมทางวันนี้แม่
ไปเรียนเลยมาเรียนหลุดเอากูลืมมาสั่นมาเรียนหลุด
จมเหลือปลาเรา ดักอยู่ต้นทาง
ใหญ่บ่บ่
เอ๊ะ
โอ้เอาไว้ห้วยบ่
เอ๊ะหลอกหน้าทั้งเทิงนี่อีกเบิดหน้าพุ่น
หักแตกเลยวะนี่โอ้มองพี่กายน่ะบ่
นี่มอง
ข้างๆกันน่ะบ่
บ่นี่มอง นี่มองนานุ่นๆยาๆนี่ไหม ค่อยหลอกเบิดหน้าเลย
มื้อนี้พอ20บ่
หอดออกมา
บ่ 20
บืนตายอยู่ติดลมอยู่เบิดมือเบิดเวียน
คุยได้แม่เว้ย
โอ้
โอ้คุยใส่ได้แม่คันว่าให้คุยก็คุยใส่ได้แม่
บ่คุยดอก ก็สิว่าอู้เรียนมัน
ส่งยังธกสปีนี้
ได้หลาย มีหน้า
ฮะ
มีหน้า
จักแสน
150,000
150,000 150,000ค่าปีจักปีวะ8 ปี
8 ปีมันบังคับปีละแสนเลย
8 โอ้ก็คือว่าปีละแสนดอกอีก50,000
นั่น
50,000ดอก50,000ก็ตกไป8ปี8ปีก็800,000 5 8 40ดอก400,000เนาะ
ทุกตัว
ดอกเบี้ย400,000 1ปีดอกเบี้ย4 8ปีนะครับนี่8ปีดอกเบี้ย400,000กับปีละ150,000กระทุนเขาก็ส่งไป8ปี50,000ก็เป็นดอกเบี้ยนี่ครับธกสผู้ใดเชียวก็ไว้ก็เบิ่งครับ ก็เฮาแล่นงานได้สบายครับ แต่ว่าจักเงินอยู่ไสครับเต็มอยู่แล้วแม่นบ่เงินนี่เต็มบัญชีเลยครับบัญชีที่จดไว้นะ
แม่น อืม โอ้
บ่แม่นยอดเงินเลยครับ
มันบ่ได้เป็นก้อนทีเดียวเนาะเป็นมาแบบ
แต่ก็ 2-3 พันยังเก่งกับเที่ยวละหมื่นนั่นบ่รอบละหมื่น
เออ มันก็กลายเอา ไว้ปั๊บมันก็เป็นเงินใช้เงินหยังไป
คือออกเนี่ยก็โอ้ยหน้าซาคือเก่าบัดนี้หมวกกูคือเก่าไปบัดนี้ มันก็ต้องของมันต้องมีครับ อันนี้บ่ค่อยได้แต่งครับรถคันนี้ก็คือแต่งมาจาก อู่แล้วแต่งมาจากร้านแล้ว บ่ค่อยแต่งครับแต่ก็บ่ค่อยเหลือกันครับแต่มันไปใส่เบิด เงินอยู่นำคนมันก็เป็นจังซี่แหละ ใครอยู่บ่ค่อยลวงถ้าลวงก็สิเบิดหลายกว่านี้ นี่ครับ
แล้วว่า
อันนี้ก็ได้แล่นเข้าได้แน่ มีงานแล่นเข้าแล่นหยัง แล้วก็ โอ้หลายอย่างห้อยใส่เลยอาแปะคือห้อยนั่น
เอ๊ะแม่จะเอาไปมัน
แม่นบ่มึงห้อยไหน
โอ้ยบ้านกูโอ้ยเดี๋ยว
ห้อยก็ต้องแล่นหนาก่อนแล้วเนาะให้เขาออกมาก่อน รถไถก็อยู่ เขาก็เก็บของอยู่ เอารถออกมาลวง กะไล่มึงเอาครับ800,000ครับปีละ150,000 8 ปี โอ้ปลาเล้ามาแล้วครับคุณ ปลาเล้ามาให้คนเหรอครับ เดี๋ยวรอคันขาวเขามาเอาครับ พิจารณามึงเอาครับเพื่ออยากได้อยากมี บ่ปิดกันบ่กีดกันบ่ให้ฟังจนหลอน มันสิเป็นจังไดครับมีแล้วมันเป็นจังได มันสิได้สิรวย สิหมานสิรวยไปหน้าหรือสิทุกข์ไปหน้า บ่ให้ฟังจนหลอนมาแล้วครับมือหนึงก็ได้เท่าใด มือนี้ก็ตีเฉลี่ยไปว่า แท็กซี่เหลือ1,000บ่ครับหักน้ำมันเนี่ยอ้าวมือนี้ครับ ก็คือว่าแล่นแต่หัวเหิมครับก้อนหน้านี่รถมันติดลมครับหน้ามาท่านในแห่งหยังมือกะ อาทิตย์ว่าหันกับฝนก็ตกมา แชะหยังเนี่ย ก็ว่ากันไปอีก คุณ ไปรับจอบแล้ว ปลาเรานี่มีแมคโครบ่ธรรมดานะครับเพิ่นปลูกมันนี่สิบ่แปะ20 ไร่อยู่บ่ปลูกมันหน้ามันไห้มันไห้มีอยู่หาไร่ครับมันหน้าอีก มีแมคโครเพิ่นก็ใส่สมองครับ เอาแมคโครไปขุดโพ่นเขา2 หน่วยครับพูนแลกกับค่าเฮ็ดฟรีไปปีหนึ่ง ขุดไปเรื่อยๆครับหน้าเขาโพ่นหลายก็ใส่สมองครับ ลงทุนนำ500เลยนะครับไปขุดโพ่นเขา ก็ได้ค่าเช่าเขาประมาณ10-20 ไร่ ได้ค่าเช่าฟรีไปสมองครับ มันนี่ก็ไปหลอกหน้าทางไหนก็ทำท่าผิดกันกับเขาบัดนี้ เครียดให้เจ้าของหน้า หันถือกันเขาสิไล่ไปเกี่ยวตัวครับเขาหัวเขามีรถเกี่ยว เขาหัวเขามีรถเกี่ยวแล้วปุ๊บมึงมาหลอกหน้ากูคันใดบ่มีรถเกี่ยวคันใดกล้ามาลงครับ มึงมาเกี่ยวกูเด้อว่าซั่นเว้ยใส่สมองมันนี่ผิดกัน ทำท่าเครียดให้กันตัว คุณสรอไปทะลึ่งเรื่องของปลาเราแล้ว
ก็ขอมานี่ก่อนเนาะ ด่าเขาคนด่าขอมาถึงก่อน
ฉลาดนี่ละ ขันบอกหมูนี่ว้ายยังสั้นจังซี่มันนั่นน่ะเห็นบ่
ไปดิ ผมแทนไฟดำทีนี่
ว่าหายหมู
ลากกูถอยมาเลย
เก่งนะบอกหมูให้หมูเบิ่งของขึ้นรถนี่แดกคุณ ไหน
มันฐานหลังแหน่ถอย
นั่นละ
ดับมาเลย
อันนี้นะ
เห็นว่ายิ้มแดกได้มั้นี่มันบอกหมูอ้ายอ้าย
เนี่ย
แต่ของเฮ็ดน่ะมันนี่ ยิ้มแดก บัดหมูเฮ็ดได้ให้โกโก้
ไปทางเขา
นี่ครับ
พานลังไปจังไหนขาหลังลงถูนะ
ถู ลูกไปหาหลุมหลุมเบิ่งกันตัว
คนขับเป็นหมูคนดูเป็นเซียนนี่ละ
โอ้ยบัดยับ ยับแท่งกันนะ
คนน่ะ มันเท่าขึ้นเกียรติขึ้นยังเกียรติไม่เรียบไม่เรียบ
ป้า ตัวมึงนวลมาเลย
คือเขา
มาเลย
เกี่ยวเขาเพื่อนพี่น้องเอ้ย วางวางบอยวางดึงไป
นะ เฮ็ดไอ้พี่อยากเนี่ยโอ้เอา ย่ำละละทาง นี่แต่ดอกไอ้ตู้เย็นอย่าง
คัดตาเขานี่คัดตายังแห้งนี่เพื่อนน่ะแล้วกี่เกียรมายังนั่นน่ะมันเป็นหลุมนั่นน่ะ
ไปเลย
เมื่อนมาตานั่นน่ะโอ้ย
นี่
นั่น
ไปยกมาท่าน โอ้ยไปพ่อของ
มึงเลยเขาได้15เที่ยว
เนาะ
โอ้ นี่ครับพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา เก่ง เบิ่งด็อกเตอร์เขาเสียด รวด
โอ้ยมันยกผานกูข้างไว้กับของหมอบ่เป็น
นี่ยัง
มันยกผานหน้าข้างไว้ ผานกูได้ยกบ่ขึ้น
ไปทัวร์เด้อ คนหน้าซอยบลึบ
กูไปต่อยเท่เงี้ยกูเรากูทำใจเลยว่า
เต็มมั้ล่ะ เออ
โอ้แดดก็บ่แดด ไอ้ตัวเล็กไป กลัวกระทางมันเดี๋ยว
เป็นแต่เอา60มาซอยอยู่นี่
จังหวะ
มันไม่จะได้200นี่
เออสำนีน้ำมันก็บ่พอเติมกันหรอกไปยังได้ไปเติมปั๊มเนาะมื้อเช้า500 บาทโอ
กัน้เอ็นเฮียนมาทำไหนนี่รถดันไว้เติมรถเติมเอ็นอย่างเดียว
งานออกวันนี้
เอองานว่าเลย
ผ่าน
เติมเอ็นเฮียนอย่างเดียว ใช้เขาเอ็นเฮียนละเมืองถือแข้งที
เออทำกัน ทำกัน ออกพร้อมกันคือเก่า
เออ
วันนี้มักเล่นโทรศัพท์มาหาเอ็ดเฮ็ดนะ คัน200นี่บ่ได้ครับ200สิจับโทรศัพท์มาบ่ได้แล้วมันเต็มล่ะ
แต่มันดีอย่างหนึ่งเลยได้พักสูบยาเลย
เออ
ได้ลงสูบยาหาเลย
อันนี้ว่า กินยาสูบยังมาทันเลยนี่
ตอนเช้าหงมา
เหี่ยวกับว่าท่านสุด
เป็นยัง
ช็อตเด็ด
โอ้ยมันมาบอกข่อยวง4-5 โมงนี่เนาะ อ้าวเรียบร้อยครับพบพ่อกันครับ